กินเวย์โปรตีนแล้วทำไมรู้สึกว่าตัวเองหนาขึ้น เนื้อแน่นขึ้น กลัวจะอ้วนกว่าเดิมเลยหยุดกินค่ะ <laughs> คำถามนี้นะครับไม่ใช่ประโยคคำถามด้วยนะเป็นประโยคบอกเล่านะครับแล้วผมก็เลยอยากจะมาเล่าต่อให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะเวย์โปรตีนนะครับผมอยากจะพูดอีกครั้งที่ล้านครั้งที่อะไรเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับว่าเวย์โปรตีนนะครับมันคือโปรตีนมันคือโปรตีนครับทุกคนฮัลโหลโปรตีนคืออะไรบ้างคือไข่คือไก่คือเนื้อหมูคือเนื้อวัวคือเนื้อปลาคือสารพัดสารเพพวกนี้คือโปรตีนครับถ้าเกิดเรากินเวย์โปรตีนแล้วเราตัวหนาขึ้นตัวใหญ่ขึ้นก็แสดงว่าเรากินเนื้อพวกนี้ไม่ได้เลยสิเราก็ต้องตัวหนาขึ้นตัวใหญ่ขึ้นถูกต้องไหมครับเนี่ยแหละผมอยากแค่ชี้ให้เห็นครับมันไม่ได้อยู่ที่เวย์โปรตีนหรอกครับมันอยู่ที่อย่างอื่นมากกว่านะครับมันอยู่ที่อย่างอื่นมากกว่าหรือเรากินทุกอย่างอะครบหมดแล้วซึ่งเป็นไปได้ยากมากนะครับซึ่งเป็นไปได้ยากมากหรือเรากินทุกอย่างครบหมดแล้วแล้วเรากินเวย์โปรตีนเกินเข้าไปในปริมาณที่มากอย่างเช่นทุกอย่างสารอาหารทุกอย่างเราอะครบหมดแล้วแต่เรากินเวย์เพิ่มเข้าไป 2-3 สกู๊ปแบบเนี้ยเนี่ยถึงน่าคิดว่าอ๋อเอ้ยตัวมันจะหนาขึ้นว่ะมันจะอ้วนขึ้นว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะ make sense นะครับแต่ถ้าอยู่ๆบอกว่าเฮ้ยพี่หนูกินเวย์โปรตีนรู้สึกตัวมันแน่นขึ้นอ่ะเดี๋ยวกลัวมันจะอ้วนขึ้นอ่ะเลยหยุดกินไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับทุกคนไม่ใช่นะครับทุกคนเวย์โปรตีนไม่ได้ทำให้อ้วนขึ้นถ้าเกิดว่ากินถูกนะครับถ้ากินว่ากินถูกไม่ได้กินเกินเลยอะไรขนาดนั้นไปเยอะๆมากๆนะครับไม่ได้ทำให้สารอาหารหรือว่าแคลอรี่มันเกินมากๆขนาดนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้อ้วนขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือเวย์โปรตีนก็ไม่ได้ช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้นะครับไม่ได้ช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้ถ้าใครมาบอกเราว่ากินเวย์ตัวนี้สิเดี๋ยวน้ำหนักลง ก็แสดงว่าเรากินไข่กินไก่กินเป็ดกินหมูกินปลาก็ต้องน้ำหนักลงถูกต้องไหมครับเพราะมันคือโปรตีนเพราะมันคือโปรตีนครับทุกคนท่องไว้นะครับแล้วกินเวย์โปรตีนตอนไหนดีตอนไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้ที่เราสะดวกกินก่อนนอนได้ไหมกินได้ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนนะครับหรือว่าถ้าเกิดเรากินแล้วเรานอนหลับได้ก็กินได้นะครับสารพัดสารเพคำถามเกี่ยวกับพวกโปรตีนหรือพวกเวย์โปรตีนพวกเนี้ยที่ผมได้ยินได้ฟังมาทุกๆวันเนี่ยก็อยากจะมาตอบให้เคลียร์ๆไปเลยนะครับให้เคลียร์ๆไปเลยว่ามันควรไหมมันอะไรยังไงไหมกินแล้วมันอ้วนไหมกินแล้วมันผอมไหมนะครับใครฟังคลิปนี้นะรู้สึกว่ามีคนที่เรารู้จักมีปัญหาอะไรพวกนี้อยู่อ่ะมีคำถามสงสัยอะไรพวกนี้อยู่อ่ะแชร์ไปให้เขาฟังหน่อยแชร์ไปให้เขาฟังหน่อยนะครับเขาจะได้เลิกสงสัยนะครับแล้วก็จะได้เลิกแบบอ๋อต้องทำแบบนี้ต้องกินแบบนี้นี่เองอะไรอย่างนี้นะครับก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้แล้วก็อยากจะย้ำอีกทีนะครับเวย์โปรตีนไม่ได้ทำให้เราอ้วนขึ้นครับน้องนะครับ <laughs> อย่าไปคิดแบบนั้นนะครับมันไม่โอเคนะครับก็ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะก็อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับในทุกๆวันผมจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วตอนนี้ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์3เดือนเปลี่ยนหุ่นอยู่นะครับสิ่งที่จะได้ในคอร์สเลยคือ1โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลต้องกินเวย์โปรตีนไหม <laughs> มันจะอ้วนไหมเนี่ยนะครับผมคำนวณอาหารให้ทั้งหมดเลยนะว่าโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินอะไรปริมาณเท่าไหร่บ้างกินที่บ้านได้กินข้าวนอกบ้านก็ได้ทำได้แบบสบายๆอ่ะไม่เครียดนะครับเน้นไม่เครียดส่วนที่2คือโปรแกรมออกกำลังกายต้องทำยังไงบ้างอยู่ที่บ้านทำยังไงอยู่ยิมทำยังไงอยู่คอนโดทำยังไงส่วนที่3คือโปรแกรม cardio ต้องออกกำลังกายแบบไหน cardio ยังไงหัวใจต้องเต้นเท่าไหร่ถึงจะอยู่โซนไหนต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงลดไขมันได้ดีที่สุดนะครับผมสอนทั้งหมด3อย่างเนี้ยเป็นแบบ private 1-1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับใครสนใจคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ฝากอีกทีนึงนะโปรตีนกินได้ไม่อ้วนนะครับ <laughs>